ครับ อันนี้ก็ของคุณธรนะครับ ก็บุโรทั่งเหมือนกัน แต่ว่า ไม่รู้จะทำเอาไปยังไงครับเนี่ย ผมยังนึกไม่ออก มาดูรถเขาแล้วก็นึกไม่ออกครับ นะครับ ผมก็ มาดูเขาทำอะไรครับ คราวแรกขโมยช่างติ๊กไปทำรถผมทีละวางเครื่องครับ นี่ช่างติ๊กก็ทำอยู่ ยกสูง เสร็จแล้วก็ใส่โช้คหน้าเพิ่ม อันนี้จะทำบันไดนะครับ บันไดขึ้นรถ เจ้าของน้ำหนักเยอะหน่อยนะครับ ยกสูงแล้วก็ใส่ยาง 32 นะครับ นี่ก็ตีบันไดใหม่นะครับ ช่างชำนาญงานอยู่ครับช่างติ๊ก นะครับ นี่ก็ เป็นรถเก่าครับ เป็น ไอ้ มิซูบิชิสตาด้านะครับ ไม่รู้แกชอบสตาด้าจังเลย ผมก็เห็นเขา ทำขี่สตาด้านะ สองคันแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ยกสูงเพิ่มโช้คหน้าหลัง แล้วก็ยังไงต่อโครงการ ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้จับระดับน้ำ ทิ้งดิ่ง นะครับ นี่ก่อนนะครับ